เปิดโมเมนต์สุดโรแมนติกเมื่อนางเอกสาวสุดฮ็อตหอบเค้กเซอร์ไพรส์แฟน เป็นอีกคู่รักวัยรุ่นสุดฮอตของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับโอบ โอบนิธิ วิวรรธนวรางค์กับมะปราง อลิสา ขุนแขวง หากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของทั้งคู่นั้น จะเห็นว่ามักมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้ได้เห็นอยู่เรื่อยๆ แถมในตอนนี้ทั้งคู่นั้นยังคบหาดูใจกันมานานกว่า 5 ปีแล้วค่ะ และล่าสุด 1 สิงหาคม 2565 เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันเกิดของโอบ งานนี้มะปรางได้ทำเซอร์ไพรส์เล็กๆ น้อยๆ เป่าเค้กกัน บอกเลยว่าโมเมนต์นี้น่ารักสุดๆ โดยมะปรางได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่า Happy Birthday คุณแฟนค่ะ @โอบนิธิ หลังจากนั้นต่างมีพี่ๆ น้องๆ ในวงการบันเทิงเข้ามาอวยพรวันเกิดมากมายค่ะ